ครับทุกคน สำหรับตัว แซด ดี นะครับผมก็จะ ใช้การตั้งค่ารีโมทนะครับ เหมือนกับตัวของ Defi เลยนะครับ ก็คือเหมือนอย่างที่เราจะตั้ง peak ใช่ไหมครับผมก็ เลื่อนลงมาเนาะแล้วก็กด ซ้ายสุดนะครับ เนี่ย มันก็จะมีบอกว่า ค่าแรกที่เราจะตั้งเนี่ยคืออะไร แล้วมันก็จะมี หมายเลขบอก มีค่าบอกให้นะครับผมมันจะ ดูง่ายกว่าของ อ่าตัว Defi เนาะ อย่างเนี้ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ใช่ไหม เราก็เพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดแปด อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยเข็มก็จะตรงพอดี อ่า ก็เหมือนกับตัวนี้มันเป็นอนาล็อก อันนี้มันเป็นดิจิตอลนั่นแหละครับผมเหมือนกัน ค่าต่อไปก็จะเป็น vacuum นะครับผม แต่ว่าในนี้จะไม่โชว์ อ่า แต่ถ้าเป็น แซด ดี แล้วมันจะโชว์นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งตัวเนี้ยว่าจะเป็นแบบ Turbo Boost หรือว่าเป็นแบบ Vacuum นะครับ ตัวนี้มัน มันเสียบ โอ ดี บี เนาะ มันเลือกมาให้แล้วว่าเป็นตัว Turbo นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น วัดรอบ อ่า ค่า peak รอบนะครับผม ตัวนี้ก็จะบอกว่าอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบนะครับที่ตั้งไป Oil Press นะครับผม อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง Fuel Press นะครับ ตัวนี้จะไม่โชว์นะ ไม่มี Oil Temp peak อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Water Temp X Temp โวลต์นะครับ อยู่อยู่ที่ สิบ โวลต์เนาะ แล้วก็ Speed ความเร็วนะครับ ในนี้จะไม่มีนะ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้สามารถที่จะตั้ง peak ได้นะครับผม speed ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ อันนี้อะไร Air Fuel นะครับผม ก็มีแค่นี้ ก็จะมีตัวจะมีอยู่สองตัวนะครับ ที่ในนี้ ใน Z อ่า ใน Defi มันไม่มีเนาะ ก็คือตัว ค่าความเร็วนะครับผม แล้วก็ ตัว Vacuum นะครับ ที่ไม่ได้ตั้งไว้นะครับ โอเค ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ ก็จะเหมือนกับ ของ Defi นะครับ ผมสามารถที่จะกลับไปดูใน ของ Defi ได้นะครับ ทีนี้มาที่ลูกเล่นของตัว แซด ดี กันดีกว่านะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่ เพื่อนๆซื้อมานะครับผมก็ มันจะมีจอนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะให้โชว์ค่าอะไร อันนี้ด้านบนมันจะเป็นวัดวัดรอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบเนาะ Water Temp นะครับผม Oil Temp Speed นะครับ แล้วก็ Oil Press นะครับผม สามารถที่จะสลับได้นะครับ ว่าจะให้อะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับผม โดยการ เลื่อนรีโมทนะครับ มาที่เซตนะครับ อันนี้มันจะผมจะอัดวิดีโอแบบถือข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าวางไว้แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ มันจะสั่นมากเลยนะครับผม เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็กดซ้ายกับขวา ค้างไว้ นี่ มันก็จะขึ้น อ่า หน้าให้เราเลือกแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากตั้งค่าหน้าไหนนะครับ ก็ให้เลื่อนลูกศรไปนะครับ เนี่ย อยาก อยากตั้งค่าช่องไหนไม่ใช่หน้าไหนนะครับเนี่ย อืม สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยน speed นะครับผม ให้เป็นค่าอื่นนะครับ ก็กดปุ่มซ้ายหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็เลือกว่าเราจะเอา อันนี้คือไม่มีนะครับ ต่อไปนี่ก็คือ Air Fill นะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะ ถ้าอยากได้ vacuum นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ speed นะครับ อันนี้เวลานะครับ อ่า สมมติว่าผมจะเอาเป็นเวลาเนาะ ผมก็กดซ้ายอีกหนึ่งทีเพื่อยืนยันนะครับผม แล้วก็กดเลื่อนขึ้นไปข้างบน อ่า ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ แซด ดี เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกหลายหน้า หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่นะครับ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ ทีนี้มาดูการตั้งค่าของ แซด ดี กัน ให้เรากดสองปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ พร้อมกัน ตัวแรกเนี่ย เป็น อ่า ค่าที่เอาไว้โชว์ตัวหน้าของสเกลวัดรอบอะครับผม เดี๋ยวกลับไปดูก่อนเนาะ นี่ครับ สเกลวัดรอบตัวนี้ อันนี้คือแบบเป็นดิจิตอล แต่ถ้าเราอยากได้เป็นสเกล เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ซ้ายกับขวา เออ กลางกับขวาค้างไว้ แล้วก็เปลี่ยนกดซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกให้มันเป็นสเกล นี่ครับ สเกล สังเกตว่าตัวเนี้ยมันจะเริ่มอยู่ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน ใช่ไหมครับผม วิธีการตั้งค่าก็คือ กดสองที ไอเนี่ย